สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่สิบหก วิชาท่าร่างอาวุโสหลักลี่หัวและประมุขตระกูลลี่พลันกล่าวออกมาโดยพร้อมเพรียงกันพวกมันแทบไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า หลังจากที่เสียงของพวกมันดังออกเรื่องราวที่ไม่คาดฝันกลับบังเกิดขึ้นสะกดสายตาของผู้คนทั้งหมดอีกครั้ง ทุกคนโดยรอบที่ยังไม่ทันได้หายตกตะลึงจากการเคลื่อนไหวเมื่อครู่ของหลิงเทียน ตอนนี้ยังมีเรื่องน่าเหลือเชื่ออุบัติขึ้นในสายตาของพวกมันอีกครั้ง พวกมันได้แต่ยืนมองฉากตรงหน้าอย่างตะลึงงันจนแทบหยุดหายใจ ภาพที่พวกมันเห็นคือต้วนหลิงเทียนไปอยู่ด้านหลังของฟางเจี้ยนอย่างน่าอัศจรรย์และในขณะที่ฟางเจี้ยนหันกลับมาเพื่อย้ายฝ่ามือที่อยู่ในระดับเอวเพื่อเตรียมโจมตีต่อเนื่องออกมาอีกครั้งนั้น ฉัว มีเพียงผู้บ่มเพาะที่มีระดับสูงเท่านั้นที่จะสามารถมองเห็นประกายแสงสีม่วงวุบไหวตัดอากาศที่เกิดขึ้นในเสี้ยวพริบตา มันว่องไวจนไม่สามารถมองเห็นได้ชัด เพียงพริบตาเดียวที่เส้นแสงบังเกิดขึ้นก็นับว่าการจู่โจมของหลิงเทียนได้จบลงแล้ว ออก ร่างกายของฟางเจี้ยนสั่นสะท้านพร้อมกับส่งเสียงอื้ออึงออกจากลำคอ รอยสีแดงเริ่มปรากฏอยู่ตรงลำคอของเขาแม้ว่าเขาจะพยายามปกปิดรอยบนคอสักเพียงไหนก็ไม่อาจหยุดยั้งโลหิตที่หลั่งไหลออกมาได้ เพียงเวลาไม่ถึงสองลมหายใจโลหิตก็ชโลมไปทั่วฝ่ามือของมัน มันได้แต่เบิกตากว้างมองไปยังหลิงเทียนอย่างเม่อลอยในขณะที่ค่อยๆทรุดตัวลง ตอนนี้มันไร้สิ้นอำนาจใดๆที่สามารถทำร้ายเด็กหนุ่มได้อีกแล้ว เจ้าอยู่ในระดับขั้นก่อกำเนิดแล้วอย่างไรกันเล่า สังหารเจ้าอาศัยเพียงหนึ่งกระบี่ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเย็นชาและอำมหิตฟางเจี้ยนได้แต่มองหลิงเทียนด้วยสายตาสิ้นหวังเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะล้มลง ภาพเหตุการณ์ตรงหน้ากระแทกไปยังกลางใจของทุกคนที่กำลังเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ สังหารเจ้าอาศัยเพียงหนึ่งกระบี่ คำพูดดังกล่าวเห็นได้ชัดว่าไม่ได้กล่าวเกินเลยแต่อย่างใด และสิ่งที่สำคัญที่สุดผู้ที่ลงมือสังหารคนในระดับชั้นก่อเกิดขั้นที่หนึ่งกลับเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่มีระดับการบ่มเพาะร่างกายขั้นที่เจ็ดเท่านั้น ลูกเทียน นายน้อย ลูกพี่ ทั้งสามเสียงต่างตอบสนองเตอเหตุการณ์เบื้องหน้าได้รวดเร็วที่สุดก่อนที่จะกรูกันเข้าไปหาหลิงเทียน ดูเหมือนเด็กสาวจะลืมความเขินอายไปหมดสิ้นนางพลันถลาเข้าไปกอดหลิงเทียนอย่างแนบแน่นพวงหน้าอ่อนใสของนางปรากฏสีแดงระเรื่อหลังจากที่รู้ตัวว่ากำลังสิ่งใดอยู่ทว่านางกลับไม่ยอมผละออกจากอ้อมอกของหลิงเทียน ลี่หลัวและลี่ส่วนที่มองไปยังภาพตรงหน้าได้แต่แย้มยิ้มก่อนที่จะส่ายหัวไปมาทั้งคู่ไม่คิดจะแยกคนทั้งสองออกจากกันกลับปล่อยให้หลิงเทียนและเคอเอ๋ออบกอดกันต่อไป ฮ่าฮ่า ตาแก่ฟางข้าคิดว่าวันนี้เจ้าคงกลับบ้านมือเปล่าเสียแล้ว ลี่หัวมองไปยังอาวุโสหลักตระกูลฟางก่อนที่จะกล่าวออกมาพร้อมเสียงหัวเราะ นำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความสุขและความเย้ยหยันเมื่อเขาได้หักหน้าศัตรูเก่าของเขา ฮึม อาวุโสหลักตระกูลฟางจ้องมองไปที่หลิงเทียนด้วยสายตาเย็นชาก่อนที่จะเดินกลับไปเข้าไปยังที่พักของตระกูลฟางอย่างรวดเร็ว สมาชิกทุกคนของตระกูลฟางรวมทั้งประมุขตระกูลฟางยี่ล้วนแล้วแต่แสดงสีหน้าน่าเกลียดก่อนที่จะเดินตามอาวุโสหลักของพวกมันเข้าไปด้านใน พวกเขาคิดจะทำลายขวัญและกำลังใจของตระกูลลี่แต่ทว่าเรื่องราวกลับพลิกผันตาลปัตร สิ่งที่พวกมันได้กลับไปวันนี้คือความหนาวเหน็บจับขั้วหัวใจ ในตระกูลลี่บังเกิดสัตว์ประหลาดขึ้นมาแล้วซ้ำร้ายมันยังมีอายุเพียงแค่สิบห้าปีเท่านั้น อายุแค่สิบห้า ยังเหลือเวลาอีกมากให้มันเติบโต วิชาท่าร่างกับกระบี่ที่ว่องไวจนแทบมองไม่ทันและยากแก่การคาดเดานั้นทำให้หัวใจของพวกมันเต็มไปด้วยความพรั่นพรึง จะปล่อยให้เด็กคนนี้เติบโตไปกว่านี้ไม่ได้เด็ดขาด เวลานี้ภายในใจของพวกมันล้วนแต่คิดเรื่องเดียวกัน แค่แค่ก่อ ลี่หัวกระแอมไอออกมาสองครั้ง ทำให้เคอเอ๋อที่กำลังสวมกอดหลิงเทียนอยู่รู้สึกตัวและตอนนี้นางก็รีบผละออกจากอ้อมอกของหลิงเทียนกลับไปยืนข้างลี่หลัวด้วยใบหน้าที่แดงก่ำจากความเขินอายอย่างหนัก ซ้ำตอนนี้นางเพิ่งคิดได้ว่าทุกผู้คนกำลังจ้องมองนางอยู่แก้มที่แดงอยู่แล้วกลับแดงมากขึ้นไปตอนนี้นางรีบอาศัยแผนหลังลี่หลัวเพื่อมุดหลบสายตาของผู้คนในทันที ลี่หัวที่ก่อให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ได้แต่หัวเราะออกมาอย่างช่วยไม่ได้ ในกลุ่มผู้ชมกลับมีชายคนหนึ่งกล่าวออกมาว่าฮ่าฮ่าฮ่าข้าเกรงว่าผู้ที่สามารถสยบหลิงเทียนได้คงมีแต่แม่นางน้อยผู้นี้เสียแล้วกระมัง เสียงหยอกล้อดังออกมาอย่างต่อเนื่องทำให้เด็กสาวอวยม้วนก้มศีรษะไม่กล้าแหงนหน้าขึ้นมา กลับบ้านเรากันเถอะ ท่านพ่อ หลังจากได้เห็นฉากตรงหน้าสีหน้าของเฉินไม่เอ๋อก็กลายเป็นหดหู่นางกัดฟันกล่าวบอกต่อบิดาให้กลับบ้านทันที แน่นอนว่าเฉินลี่ย่อมรู้ว่าตอนนี้ในใจบุตรสาวนางเป็นเช่นไร เขาได้แต่ถอนหายใจออกมาอย่างช่วยไม่ได้ หากหลิงเทียนมีใจให้กับลูกสาวของเขาสักนิดเขาย่อมส่งเสริมทั้งคู่อย่างสุดความสามารถ ทว่าน่าเสียดายที่ครานี้เป็นบุตรสาวเขาที่ตกหลุมรักมันฝ่ายเดียว เอาละพอแล้ว มิควรอยู่กล่าวคำใดยังสถานที่แห่งนี้อีกพวกเรากลับตระกูลกันก่อนค่อยกล่าววาจา ลี่หัวประกาศออกมา เมื่อสมาชิกตระกูลลี่เริ่มเดินกลับตระกูลเหล่าฝูงชนก็รีบแยกย้ายสลายตัวมุ่งหน้าไปตามทางของพวกมันในทันที พวกมันต่างเร่งรีบที่จะกลับไปแบ่งปันประสบการณ์ในวันนี้ให้แก่เพื่อนฝูงหรือคนในครอบครัวของพวกมัน เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าความเป็นไปของเหตุการณ์ในวันนี้มันน่าตะลึงถึงเพียงไหน เด็กนั่นไม่ธรรมดาเลยจริงๆในขณะที่ผู้คนกำลังแยกย้ายกันกลับมีบุรุษวัยกลางคนผู้หนึ่งมองไปยังหลิงเทียนที่กำลังเดินกลับตระกูลด้วยสายตาเปล่งประกายณห้องโถงหลักของตระกูลลี่ ตอนนี้หลิงเทียนได้กลับมาเป็นจุดสนใจของผู้คนอีกครั้งอาวุโสหลักลี่หัวได้แต่มองไปยังหลิงเทียนอย่างลึกซึ้งก่อนที่จะกล่าวออกมาพร้อมรอยยิ้มบางๆเด็กน้อยเจ้าปกปิดความสามารถเอาไว้จนทำให้พวกเราต้องประหลาดใจมากแล้ว ลี่หนันเฟิงและคนอื่นต่างพยักหน้าแสดงความเห็นด้วยกับคำกล่าวนี้ ไม่ว่าจะเป็นวิชาท่าร่างของต้วนหลิงเทียนหรือกระบี่อ่อนที่หลิงเทียนแอบซ่อนไว้ในเข็มขัดล้วนทำให้พวกมันได้เปิดหูเปิดตาอย่างมากหลิงเทียนกล่าวออกมาพร้อมรอยยิ้มเขินอาย นั่นเพียงเพราะข้าอยากทำให้ฟางเจี้ยนตกตะลึงจนไม่สามารถป้องกันกระบี่ของข้าได้ทัน หากเรื่องของข้าถูกฟางเจี้ยนล่วงรู้ตื้นลึกหนาบางทั้งหมดเกรงว่ามันคงไม่ประมาทอย่างเช่นวันนี้และถ้าข้าเกิดโชคร้ายไม่สามารถปกปิดเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้ได้วันนี้คนที่ตายคงไม่ใช่มันแต่เป็นข้า เป็นความจริงที่ว่าปัจจัยทั้งหมดที่หลิงเทียนกล่าวออกมามีส่วนช่วยให้เขาเอาชนะฟางเจี้ยนได้ในวันนี้คำว่าโชคมีความสำคัญอย่างใหญ่หลวง ประการแรกเมื่อฟางเจี้ยนเห็นว่าหลิงเทียนไม่มีกระบี่อยู่ในมือนั่นทำให้มันผ่อนคลายความระมัดระวังลงจนอาจจะเรียกได้ว่าประมาท ประการที่สองฟางเจี้ยนไม่คิดไม่ฝันว่าหลิงเทียนกลับมีวิชาท่าร่างที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ ปัจจุบันในทวีปเมคาล่องวิชาท่าร่างนับว่าหายากอย่างถึงที่สุด จุดนี้เป็นเพราะว่าความทรงจำของต้นหลิงเทียนคนเก่าได้ถูกฉายขึ้นมาและข้อมูลดังกล่าวพลันปรากฏขึ้นในขณะที่ฟางเจี้ยนกำลังเคลื่อนย้ายมาจู่โจมเขานั่นทำให้เขาตระหนักถึงอะไรบางอย่าง ตามความทรงจำของต้นหลิงเทียนคนเก่าทำให้เขาค้นพบว่าในขณะที่ฟางเจี้ยนกำลังใช้พลังทั้งหมดพุ่งมาโจมตีเขานั้น ความเร็วของมันกลับไม่ได้อยู่ในระดับที่ควรจะเป็นของระดับขั้นก่อเกิดที่สามารถแสดงภาพร่างของช้างแมมมอธโบราณสองตัว มันจึงตัดสินใจใช้ออกด้วยวิชาท่าร่างในช่วงเวลาที่คับขันที่สุด เพื่ออาศัยช่วงเวลาตกตะลึงเพี้ยวเสี้ยวพริบตาในการตวัดกระบี่ นี่ต้องยกความดีความชอบให้กับความทรงจำของจักรพรรดิที่กลับชาติมาเกิด เพราะมันทำให้หลิงเทียนได้รับความรู้และวิชามากมายจนทำให้เขานำมาใช้ประโยชน์ได้ถึงทุกวันนี้ ในยุคสมัยของจักรพรรดิที่กลับชาติมาเกิดทั้งสองชาติวิชาท่าร่างนั้นนับว่าเป็นวิชาที่พบได้ทั่วไปมันยังไม่ได้หาได้ยากอย่างเช่นทุกวันนี้หลิงเทียนอนุมานเอาว่าในช่วงเวลาหมื่นปีที่จักรพรรดิได้ตกตายลงก่อนที่จะกลับมาเกิดใหม่ครั้งที่สามในร่างของเขานั้นวิชาท่าร่างจำนวนมากได้สูญสลายหายไปในช่วงเวลาดังกล่าวจนแทบจะหมดสิ้น เด็กน้อยข้าคอยละโฉมกระบี่เจ้าได้หรือไม่ ลี่หัวกล่าวถามกับต้วนหลิงเทียน ได้ครับหลิงเทียนพยักหน้าก่อนที่จะชักกระบี่อ่อนสะเก็ดดาวตกม่วงออกจากฝักที่อยู่ในรูปเข็มขัดของเขาส่งมอบให้ลี่หัว กระบี่ที่ดี เมื่อลี่หัวรับกระบี่มา เขาถึงกับต้องชมมันออกมาอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อสังเกตตัวกระบี่และเห็นสีสันของมัน เขาก็รู้สึกคุ้นๆเนื่องจากมันมีสีเดียวกันกับกระบี่ที่หลิงเทียนนำมาให้มันหลอมเมื่อครั้งก่อนผู้ใดตีกระบี่เล่มนี้ขึ้นมางั้นหรือ เป็นผู้ดูแลหลงหลิงเทียนกล่าวตอบออกมาอย่างจริงจัง อย่างที่ข้าคาดไว้ไม่มีผิดฝีมือประณีตขนาดนี้ทั่วทั้งเมืองวายุโปรยจะมีใครอื่นนอกจากเขาฝีมือตีกระบี่ของเขาตอนนี้นับว่าล้ำลึกไปอีกขั้น ตัวกระบี่เรียบราวกับมันเป็นเช่นนี้อยู่แล้วตามธรรมชาติไม่เหลือร่องรอยที่มนุษย์กระทำเอาไว้แม้แต่น้อยยอดเยี่ยมยิ่งนัก ลี่หัวลองตวัดกระบี่ดูอยู่สักพักก่อนที่จะคืนหลิงเทียนไปด้วยแววตาเสียดาย ลูกพี่กระบี่ท่านหลอมสร้างมาจากแร่ม่วงใช่หรือไม่ข้าจะไปหามันมาเพื่อให้ผู้ดูแลหลงช่วยตีให้ข้าบ้างสักเล่มข้าถูกใจกระบี่ของลูกพี่มากเลย ข้าอยากได้กระบี่เช่นนี้บ้าง แร่ม่วงหลิงเทียนส่ายหัวไขมันน้อยนี่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแต่ยังกระโตกกระตากราวกับรู้ดี เพีย ทันใดนั้นเองลี่ติงก็ลงมือฝ่ามือไปแพ่นกบานไขมันน้อยทันทีเด็กโง่เจ้าอย่ามาทำเป็นอวดรู้เช่นนี้ แร่ม่วงมันจักยืดหยุ่นขนาดนี้ได้อย่างไรเล่า ไขมันน้อยก็พูดออกมาอย่างอับอายพร้อมทั้งเอามือลูบหัวป้อยๆข้าจะไปรู้ได้เช่นไรเล่า ทุกคนรู้สึกขบขันขึ้นมาต่างก็พร้อมใจกันหัวเราะเยาะมัน ครู่หนึ่งประมุขตระกูลลี่ลี่หนันเฟิงก็มองไปยังหลิงเทียนด้วยสายตาจริงจังก่อนที่จะเอ่ยถามขึ้นมาว่าวิชาท่าร่างนั้นอาจารย์เจ้าเป็นผู้มอบและฝึกฝนให้เจ้าเช่นนั้นหรือหลิงเทียนที่เตรียมพร้อมในการตอบคำถามมานานแล้วเอ่ยตอบไปด้วยความมั่นใจถูกแล้วท่านประมุข เมื่อหลิงเทียนตอบออกมาทุกคนในตระกูลลี่ที่อยู่ตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นลี่หัวลี่หนันเฟิงลี่ติงต่างก็ล้วนอิจฉาหลิงเทียนทั้งนั้นยกเว้นคนหนึ่งที่ไม่มีความอิจฉาแต่กลับยินดีกับมันอย่างมากคือลี่หลัวมารดาของมัน ในสายตาของพวกมันการที่หลิงเทียนเป็นลูกศิษย์ของนักเล่นแร่แปรธาตุระดับเจ็ดนับว่าเป็นโชคดีอย่างมหาศาลหลิงเทียนเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะเอ่ยออกมาอย่างช้าๆในตอนนั้นท่านอาจารย์ได้มอบวิชาท่าร่างให้ข้าถึงสองวิชาโดยท่านให้ข้าเลือกฝึกวิชาที่ข้าคิดว่าเหมาะสมกับตัวเองที่สุด ก่อนที่ท่านจะอนุญาตให้ข้ากลับมายังตระกูล วิชาท่าร่างที่ข้าฝึกนั้นเหมาะกับผู้ที่มีร่างกายยืดหยุ่นสูงทุกคนในตระกูลคงไม่เหมาะที่จะฝึกทว่าวิชาท่าร่างอีกวิชานั้นหากทางตระกูลต้องการเรียนรู้ข้าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะมอบให้ ว่ากระไรนะ คำตอบของหลิงเทียนทำให้ทุกคนในห้องถึงกับตกตะลึง มีเสียงสูดลมหายใจเข้าอย่างรุนแรงครั้งหนึ่ง เป็นลี่หนันเฟิงเองที่สูดลมหายใจเข้าก่อนที่มันจะเอ่ยถามออกมาด้วยความลังเลราวกับคิดว่าเมื่อครู่มันฟังผิดไปจะ เจ้าพูดจริงงั้นหรือ จริงครับข้าขอเวลาแค่ครึ่งเดือนเพื่อคัดลอกวิชานี้ เมื่อเสร็จแล้วข้าจะนำมันมามอบให้ท่านหลิงเทียนพยักหน้าก่อนที่จะกล่าวต่อไปอีกว่าวิชาท่าร่างนี้จัดเป็นวิชาท่าร่างที่มีระดับชั้น ห้วงมหันรนบขั้นกลางมันมีชื่อว่าเคลื่อนวายุ วิชาท่าร่างระดับห้วงมหันรนบขั้นกลาง สมาชิกตระกูลลี่ทุกคนได้แต่สูดหายใจด้วยความหนาวเหน็บหลิงเทียนยิ้มออกมาอย่างเขินอายก่อนที่จะกล่าวออกมาอีกครั้งแน่นอนข้าสามารถมอบมันให้แก่ตระกูลได้อย่างไม่มีปัญหาถ้าข้าได้เหรียญเงินเอาไว้ทำทุนอะไรสักเล็กน้อยข้าไม่คิดราคาแพงหรอก ด้วยคำกล่าวราวกับเป็นการหยอกล้อของหลิงเทียนทำให้บรรยากาศในห้องผ่อนคลายลงลี่หนันเฟิงยิ้มแย้มก่อนที่จะกล่าวตอบมันไปว่าไม่มีปัญหาเอาเป็นว่าข้าจะจ่ายให้หนึ่งแสนเหรียญเงินเป็นอย่างไร โอ้ข้าต้องขอบคุณท่านประมุขแล้วหลิงเทียนรีบกล่าวออกมาอย่างนอบน้อม วิชาท่าร่างที่หลิงเทียนกล่าวออกมานั้นนับได้ว่าเป็นวิชาท่าร่างที่มีระดับต่ำที่สุดในบรรดาวิชาท่าร่างที่เขาได้รับมาจากความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดเขาไม่ได้หวังไว้ด้วยซ้ำว่ามันจะขายได้ถึงหนึ่งร้อย ศูนย์ศูนย์ศูนย์เหรียญเงิน ลี่หนันเฟิงยังกล่าวต่อไปว่าแน่นอนว่ามูลค่าของวิชาท่าร่างย่อมมีค่ามากกว่าจำนวนเงินเล็กน้อยเพียงเท่านี้แต่ว่าสภาพคล่องทางการเงินของตระกูลลี่นั้นยังไม่ค่อยดีสักเท่าไรคิดเสียว่าจำนวนเงินหนึ่งร้อย ศูนย์ศูนย์ศูนย์เหรียญที่เจ้าได้รับนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นต่อไปในอนาคตหากเจ้าต้องการอะไรข้าและอาวุโสทั้งหลายย่อมเห็นด้วยและส่งเสริมเจ้าอย่างแน่นอน พวกอาวุโสในตระกูลลี่ต่างรีบพยักหน้าตอบรับทันทีมูลค่าของวิชาท่าร่างนี้มันสูงเกินไปเงินเพียงเท่านี้ไม่นับว่าเป็นอะไรได้ เช่นนั้นข้าขอลากลับก่อนข้าจะรีบคัดลอกเคล็ดวิชาท่าร่างเพื่อนำมามอบให้แก่ท่านประมุขโดยเร็วที่สุด ต้วนหลิงเทียนกล่าวอำลาก่อนที่มารดาเขาและเคอเอ๋อจะติดตามเขากลับที่พักด้วยเช่นกัน เอาล่ะเรื่องในวันนี้อย่าได้ให้เล็ดรอดออกไปเด็ดขาด นี่คือความลับที่สำคัญยิ่งและส่งผลต่ออนาคตตระกูลลี่ พวกท่านเข้าใจหรือไม่ เมื่อหลิงเทียนจากไปลี่หนันเฟิงก็แปรเปลี่ยนเป็นจริงจังทันทีก่อนที่จะสั่งห้ามทุกคนแพร่งพรายเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ออกไปเด็ดขาด ถูกแล้วท่านประมุข ผู้อาวุโสทุกคนล้วนพยักหน้ารับคำพวกมันย่อมเห็นด้วยอย่างไม่มีเงื่อนไข พวกเขาตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องนี้ดีหากแพร่งพรายออกไปตระกูลลี่อาจจะไม่ได้เปรียบตระกูลอื่น อาวุโสห้าจ้องไปยังลี่ซวนตาเขม็งเจ้าอย่าได้ปากพล่อยเป็นอันขาดรู้ไหม ข้าไม่ทำเช่นนั้นแน่ ท่านพ่อ ไขมันน้อยพยักหน้ารับคำบิดาของมันก่อนที่มันจะทำหน้าซึมเศร้า หืมแล้วเจ้าเป็นอันใดอีกล่ะนั่น ลี่ติงถามออกมาพร้อมขมวดคิ้ว ท่านพ่อสังเกตเห็นบ้างหรือเปล่าว่าลูกพี่ไม่แม้แต่จะมองหน้าข้าเลย นี่เป็นเพราะข้านำความลับของลูกพี่ไปบอกท่านแน่ ถ้าข้าไม่บอกท่านหรือท่านไม่นำไปบอกผู้อื่นลูกพี่คงไม่เกลียดข้าแบบนี้ ไขมันน้อยพูดออกมาอย่างจริงจัง เพีย ลี่ติงแพ้นกบานไขมันน้อยอีกครั้งเจ้าว่ากระไรนะไหนลองกล่าวออกมาอีกครั้งซิเมื่อกี้ข้าได้ยินไม่ถนัด มาไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วท่านพ่อ คนฉลาดย่อมรู้ว่าตอนไหนควรถอยไขมันน้อยรีบพยักหน้าปฏิเสธทันที ต้วนหลิงเทียนแห่งตระกูลลี่ที่มีการบ่มเพาะเพียงระดับการบ่มเพาะร่างกายขั้นที่เจ็ดสามารถสังหารผู้ดูแลตระกูลฟางฟางเจี้ยนที่มีระดับบ่มเพาะถึงระดับก่อกำเนิดขั้นที่หนึ่งเพียงกระบี่เดียวตอนนี้ทั่วทั้งเมืองวายุโปรยต่างพูดคุยเรื่องนี้กันอย่างสนุกปาก จากเรื่องนี้ทำให้ตัวตนของหลิงเทียนในสายตาของผู้คนทั้งเมืองวายุโปรยโดดเด่นส่องประกายราวกับดวงตะวัน นั่นเขามีอายุเพียงสิบห้าปีเท่านั้นเองนะเมื่อเขาเติบโตเมืองนี้จะมีค่าพอที่จะเก็บตัวเขาไว้หรือ เฮยอย่าว่าแต่เมืองวายุโปรยนี่เลย พรสวรรค์ของเขานั้นหากไปอยู่ในเมืองใหญ่ข้าเกรงว่าแม้แต่พวกอัจฉริยะในเมืองใหญ่ๆยังไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบกับเขาได้ด้วยซ้ำด้วยระดับการบ่มเพาะร่างกายขั้นที่เจ็ดลงมือเพียงกระบี่เดียวกลับปลิดชีวิตระดับก่อกำเนิดขั้นที่หนึ่งได้เรื่องนี้มันน่าเหลือเชื่อเกินไป หากมิเห็นกับตาข้ามิมีวันเชื่อเป็นแน่ มันน่าเหลือเชื่อเกินไป มีอีกเรื่องข้าได้ยินมาว่าแม้กระทั่งสามตระกูลใหญ่ในเมืองวายุโปรยังไม่มีวิชาท่าร่างหรือทักษะการเคลื่อนไหวสักตระกูลข้าล่ะ สงสัยจริงๆว่าหลิงเทียนผู้นี้ไปฝึกฝนมันมาจากที่ใด ข้าก็สงสัยเรื่องนี้อย่างมาก แล้วเขาไปร่ำเรียนวิชาท่าร่างเช่นนี้มาจากที่ใดกันนะ ข่าวที่แพร่กระจายไปทั่วทั้งเมืองยามนี้ไม่พ้นหลิงเทียนจากตระกูลลี่ ส่วนภายในตระกูลลี่เองไม่ว่าใครย่อมต้องเคยได้ยินชื่อหลิงเทียนผ่านเข้าหูวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบ ครั้ง เจี๋ยน้อยณบ้านพักหลังหนึ่งปรากฏเสียงกรีดร้องโหยหวนราวกับผู้เปล่งเสียงมีความเศร้าโศกอย่างถึงที่สุด ท่านพี่ เมื่อเสียงตะโกนครั้งแรกดังขึ้นเสียงตะโกนครั้งที่สองก็ดังไล่เลี่ยกันขึ้นมา น้ำเสียงทั้งสองต่างฟังแล้วสะเทือนใจอย่างมาก ในห้องห้องหนึ่งเด็กหนุ่มที่ราวกับร่างกายไร้กระดูกได้นอนจมกองเลือดอยู่บนเตียงมือข้างหนึ่งถือมีดที่ยังเปื้อนคราบเลือดเอาไว้ส่วนข้อมืออีกข้างกลับมีรอยกรีดเฉือนจนโลหิตหลั่งรินออกมาเจิ่งนองไปทั่ว โลหิตยังคงอุ่นและไหลรินอยู่นั่นหมายความว่าเหตุการณ์นี้ยังเกิดขึ้นไม่นานสักเท่าไหร่ และในขณะนี้ร่างอนาถาบนเตียงได้พ่นลมหายใจครั้งสุดท้ายออกมาก่อนที่ร่างกายของมันจะไร้ซึ่งการเคลื่อนไหวใดๆไม่ไม่ไม่ เจี๋ยน้อยโยยเจี๋ยน้อยโยย ชายวัยกลางคนที่ยังคงดูหนุ่มแน่นในพริบตาราวกับเขาชราลงไปนับสิบปีเส้นผมสีดำบนหัวเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวในไม่กี่อึดใจหลังจากที่เขาได้ประสบกับเหตุการณ์ตรงหน้า ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าโศกแต่ผ่านไปครู่หนึ่งใบหน้าเขากลับแปรเปลี่ยนเป็นอำมหิตพร้อมเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชาเต็มไปด้วยความแค้นต้วนหลิงเทียน ต้วนหลิงเทียน ข้าอยากให้เจ้าตายอยากให้เจ้าตกตายยอยยอ คนผู้นี้คืออาวุโสเจ็ดของตระกูลลี่ ลี่คุณ เขาไม่คิดเลยว่าลูกชายของเขาลี่เจี๋ยจะสิ้นหวังถึงขนาดลงมือปลิดชีพตนเองเมื่อได้ยินข่าวเรื่องชัยชนะของหลิงเทียนข่าวการลงมือเพียงกระบี่เดียวเพื่อสังหารฟางเจี้ยนของต้วนหลิงเทียน บิดาอย่างเขาย่อมรู้ดีว่าการที่ลูกชายของเขายังคงมีความหวังในการใช้ชีวิตอยู่นั้นย่อมมาจากมันคิดว่าต้วนหลิงเทียนจะถูกฟางเจี้ยนสังหารอย่างแน่นอน มันอยากอยู่ดูหลิงเทียนตายถึงแม้มันจะเป็นคนพิการทว่ามันยังคงเฝ้ารอคอยเรื่องนี้อย่างมีความหวัง แต่ใครจะไปคาดคิดต้วนหลิงเทียนไม่เพียงไม่ตายตกมันกลับยังมีชีวิตอยู่รวมทั้งสามารถสังหารผู้มีระดับขั้นก่อเกิดได้อย่างระบือรือลั่นและกลายเป็นดาวจรัสแสงแห่งเมืองวายุโปรย ซ้ำรายมันยังได้เป็นวีรบุรุษของตระกูลลี่อีกด้วยตอนนี้ไม่ว่าใครในตระกูลต่างยกย่องนับถือมัน ท่านพ่อเราอย่าได้ไปต่อสู้หรือยุ่งเกี่ยวอันใดกับหลิงเทียนอีกเลย ตอนนี้ทั้งประมุขหรือแม้แต่ท่านผู้อาวุโสหลักยังอยู่ข้างมัน พวกเราไม่สามารถทำอะไรมันได้อีกแล้วท่านพ่อ เราอย่าไปตอแยกับมันอีกเลย ลี่ซินกล่าวชักชวนบิดามันทั้งน้ำตา ความเหนือชั้นของหลิงเทียนทำให้มันรู้สึกสิ้นหวังอับจนหนทางไม่กล้าแม้แต่จะมองหน้าหลิงเทียนด้วยซ้ำเพีย สีหน้าลี่คุนพลันบิดเบี้ยวทันทีที่ได้ยินคำกล่าวของบุตรชายคนเล็กมันหันไปตบหน้าบุตรของมันอย่างแรงก่อนที่จะกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชาพร้อมโทสะเจ้ามันช่างไร้ค่ายิ่งนัก เรื่องทั้งหมดเป็นเพราะเจ้าคนเดียวเป็นเจ้าที่ทำให้พี่ชายต้องตกตายตัวบัดซบหลิงเทียนนับว่าเป็นศัตรูที่ไม่อาจอยู่ร่วมโลกกับเราได้แต่เจ้ากลับกล่าววาจาบัดซบเช่นนั้นออกมาได้อย่างไร เจ้าไม่เจ็บแค้นหรือนึกถึงพี่ชายเจ้าบ้างเลยงั้นหรือ ลี่ซินได้แต่ยืนสั่นสะท้านด้วยความคับแค้นใจทั้งน้ำตาแต่เขาก็ไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ ฮึมเจ้าช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้แก่พี่ชายเจ้าเสียเมื่อข้ากลับมาเราจะฝังศพของเขาด้วยกันลี่คุนกล่าวจบก็เร่งรีบเดินออกจากบ้านไปโดยไม่หันหลังกลับมามองลี่ซิน ท่านพ่อ ท่านคิดจะทำอะไรกัน ลี่ซินถามออกมาด้วยความร้อนใจทว่าลี่คุนไม่สนใจที่จะตอบเขา ลี่คุนเดินผ่านลานบ้านตรงออกไปยังทางออกของตระกูลลี่ก่อนที่เขาจะทิ้งตระกูลลี่ไว้ด้านหลัง และมุ่งตรงไปยังทิศทางของตระกูลฟาง ใบหน้าของมันเต็มไปด้วยความแค้นประมุขท่านอย่าได้ตำหนิข้าเรื่องนี้ หากท่านอยากตำหนิให้ท่านไปตำหนิไอ้คนที่ไม่ยอมใช้แซ่ตระกูลซ้ำยังมาทำร้ายลูกข้าแล้วกัน ตอนนี้เขามีแผนการอยู่ในใจเขาวางแผนที่จะบอกตระกูลฟางถึงเรื่องที่ต้วนหลิงเทียนได้ครอบครองสูตรโอสถน้ำบ่มเพาะร่างกายหกกระบวนไว้แต่เพียงผู้เดียว เขามั่นใจว่าตระกูลฟางย่อมสนใจและให้ความสำคัญแก่สูตรโอสถน้ำบ่มเพาะร่างกายหกกระบวนอย่างแน่นอนและเมื่อถึงเวลานั้นตระกูลฟางย่อมมีข้อโต้แย้งกับตระกูลลี่และเมื่อเกิดข้อโต้แย้งขึ้นมาด้วยความไม่พอใจของคนตระกูลฟางย่อมหาทางเอาเรื่องหลิงเทียนจนถึงที่สุดเป็นแน่ เมื่อเห็นประตูของตระกูลฟางอยู่ตรงหน้าลี่คุนก็เผยรอยยิ้มชั่วร้ายออกมาที่มุมปาก เพื่อแก้แค้นให้บุตรชายตนเองมันไม่ลังเลที่จะหักหลังตระกูลลี่ แต่ในขณะที่มันกำลังจะเดินไปถึงประตูของตระกูลฟางโลกก็พลันดับมืดลงพร้อมกับสติของมันที่เริ่มพล่าเลือนจนในที่สุดมันก็สิ้นสติไป และเมื่อมันได้สติขึ้นมาอีกครั้ง มันก็ค้นพบว่ามันถูกลักพาตัวมาไว้ในห้องลับที่ปิดมิดชิดห้องหนึ่ง ในห้องมีบุรุษสองคนกำลังนั่งมองมันอย่างสงบท่าทางของมันเปลี่ยนไปในทันทีเพราะบุคคลทั้งคู่มันยอมรู้จักเป็นอย่างดีท่านประมุขท่านผู้อาวุโสหลักเหตุใดพวกท่านจึงอยู่ที่นี่ ลี่คุณพวกเราได้ให้โอกาสแก่เจ้าแล้ว ลี่หนันเฟิงมองมันด้วยแววตาซับซ้อนก่อนที่จะถอนหายใจออกมา ท่านประมุข ราวกับว่าตอนนี้ลี่คุณตระหนักถึงอะไรบางอย่างสีหน้ามันพลันเปลี่ยนสีทันทีก่อนที่มันจะเริ่มอ้อนวอนร้องขอออกมาค่ะ ข้าผิดไปแล้วท่านประมุขให้โอกาสข้าด้วยข้ายังไม่อยากตายข้ายังอยากดูบุตรชายข้าเติบใหญ่ เมื่อทำผิดครั้งแรกนั่นย่อมมีครั้งต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด ลี่คุณเจ้าหน้ามืดตามัวจนเกินไป ความแค้นของเจ้ากับอาวุโสเก้าและบุตรของนาง มันเลยเถิดเกินเยียวยาแล้วอย่าได้กล่าวบอกข้าเลยว่าทั้งหมดเป็นความผิดของคนในครอบครัวของอาวุโสเก้าลี่หัวกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆก่อนที่พลังงานต้นกำเนิดจะพวยพุ่งพุ่งออกมาตรงฝ่ามือแปรสภาพเป็นเปลวเพลิงหลอมโอสถสีขาวที่อุณหภูมิร้อนแรงอย่างมาก เมื่อลี่คุณเห็นภาพตรงหน้ามันย่อมคาดเดาถึงผลลัพธ์ได้เป็นอย่างดีมันรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันได้กล่าวอ้อนวอนออกมาด้วยใบหน้าสำนึกผิดท่านผู้อาวุโสหลักได้โปรดไม่มมมม ฟู่มมมม เปลวเพลิงสีขาวในมือของลี่หัวลุกลามแผ่ซ่านออกมาปกคลุมลี่คุณทั้งตัว ลี่คุณไม่ทันได้ส่งเสียงร้องครั้งที่สองด้วยซ้ำร่างกายของมันสลายหายไปด้วยความรวดเร็วทิ้งไว้เพียงเขม่าวควันเล็กๆน้อยๆแม้แต่กระดูกก็ไม่มีเหลือ ในทวีปเมคาล่องแห่งนี้นับได้ว่าเปลวเพลิงของนักปรุงโอสถนั้นร้อนแรงหาใดเปรียบ อาจมีเพียงเปลวเพลิงของช่างตีอาวุธเท่านั้นที่พอจะสามารถเทียบชั้นได้ ลี่เจียฆ่าตัวตายอย่างนั้นหรือหลิงเทียนรู้สึกประหลาดใจกับข่าวนี้เล็กน้อยแต่เขาไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไร ในเวลานั้นถ้าลี่เจียไม่ประกาศกร้าวว่าจะทำให้เขาผิดการเขาคงไม่ได้สนใจจะทำร้ายอะไรพวกมันสองพี่น้องมากนัก เพราะอย่างน้อยพวกมันก็เป็นคนตระกูลเดียวกัน หากจะกล่าวไปทั้งหมดล้วนแต่เป็นผลการกระทำของลี่เจียทั้งสิ้น สิ่งที่หลิงเทียนกังวลอยู่ในตอนนี้คือการลงมือตอบโต้ของลี่คุน อาวุโสเจ็ดลี่คุนนั้นอยู่ในระดับก่อกำเนิดขั้นที่สามหากเขาต้องการทำร้ายหลิงเทียนจริงๆเขาย่อมมีโอกาสประสบผลสำเร็จไม่น้อยเพราะถึงอย่างไรทั้งคู่ก็ยังอาศัยอยู่ในตระกูลเดียวกันย่อมมีการเผชิญหน้ากันอยู่บ้าง แต่ไม่นานนักหลิงเทียนกลับได้ข่าวการหายตัวไปของลี่คุนอย่างรวดเร็วมันหายสาบสูญไปจากเมืองวายุโปรยอย่างไร้ร่องรอย นอกเมืองวายุโปรย ร่างสองร่างที่ดูราวกับอ่อนล้าจากการเดินทางกำลังขี่ม้ามุ่งหน้ามายังเมืองวายุโปรยร่างทั้งสองนั้นคนหนึ่งเป็นชายหนุ่มวัยกลางคนอีกคนนั้นเป็นบุรุษหนุ่มอายุราวๆยี่สิบ ปี ท่าทางของบุรุษหนุ่มนั้นแลดูหยิ่งผยองอย่างมาก มันกล่าวออกมาราวกับเย้ยหยันดูแคลนว่าลุงสี่เมืองบ้านนอกแห่งนี้ยังนับว่ามีขนาดเล็กกว่าพื้นที่ตระกูลต้วนของเราเสียอีก แกรกแกรกกรอบกรอบ เด็กหนุ่มที่ขดตัวอยู่ในถังน้ำค่อยๆยืดตัวก่อนที่จะบิดไปบิดมาเสียงกระดูกลั่นดังปะทุขึ้นมาอย่างน่ากลัว หลังจากที่ลองกำหมัดทดสอบความแข็งแกร่งรอยยิ้มที่มุมปากของเด็กหนุ่มก็ปรากฏขึ้นคงใช้โอสถน้ำบ่มเพาะร่างกายเจ็ดกระบวนและเม็ดยาเพลิงอัศนีอีกราวๆสามชุด ข้าคงตัดผ่านไปยังระดับการบ่มเพาะร่างกายขั้นที่แปดได้แน่นอน หากข้าตัดผ่านไปได้ความแข็งแกร่งของข้าจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว เพราะใกล้ที่ระดับของเด็กหนุ่มจะเพิ่มขึ้นและนั่นจะทำให้เขาแข็งแกร่งกว่าเดิมถึงสองเท่า ทำให้เด็กหนุ่มอารมณ์ดีอย่างมาก หลังจากสวมใส่เสื้อผ้าเรียบร้อย หลิงเทียนก็เดินออกจากห้อง เขาจ้องมองไปยังเด็กสาวที่กำลังฝึกซ้อมการวาดกระบี่ด้วยกระบี่อ่อนสะเก็ดดาวตกม่วงด้วยสายตาอ่อนโยนแววตาของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรัก แต่เมื่อเขาเห็นความรวดเร็วในการบ่มเพาะที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าตกใจของเด็กสาวในช่วง สองถึงสาม เดือนมานี้ใจของเขาก็รู้สึกปวดจี๊ดๆขึ้นมา นายน้อย เมื่อเด็กสาวสังเกตเห็นหลิงเทียนนางก็หยุดการไร่รำกระบี่ลงพร้อมกับเก็บกระบี่แล้วยืนส่งยิ้มมองมายังหลิงเทียนอย่างร่าเริง เจ้าเบื่อหรือไม่หลิงเทียนถามออกมาก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปหาเคอเอ๋อพร้อมกับหยิบผ้าเช็ดหน้าของนางมาก่อนที่เขาจะเริ่มซับเหงื่อตามใบหน้าของนางด้วยความอ่อนโยน แววตาของเขานั้นเต็มไปด้วยความรักความห่วงใย เด็กสาวที่ได้ฟังก็ยิ้มแย้มออกมาก่อนที่จะส่ายหัวไปมาอย่างน่ารัก นางเข้าใจในสิ่งที่หลิงเทียนกล่าวถามเป็นอย่างดีแต่ทว่านางก็เข้าใจอีกด้วยว่าความแข็งแกร่งนั้นมีความสำคัญอย่างไร นางจึงขยันตั้งใจฝึกซ้อมไม่ว่าจะเหนื่อยสักแค่ไหนนางก็คิดว่าคุ้มค่า